แล้วก็รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็
เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่ประเภท extreme นะคะ แต่ว่าพอมาเล่นแล้วก็มันก็ปลอดภัยอะค่ะ
ทำให้มี energy ในร่างกายมากขึ้น
แต่ตอนนี้น้องพีชจะไม่เล่นเกมแล้วจะเริ่มคุยกับคนแล้วก็พูดกับคนมากขึ้น
Puedo creer how much I miss you. Cuento los segundos en mi tic-tac.
เริ่มจากเล่น surfboard ก่อนนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่มีคลื่น ก็เลยเล่น surfboard ในทะเลไม่ได้ ก็เลยเริ่มมาเล่น surf skate โดยที่มีเพื่อนแนะนำว่าการเล่นนี่มันก็สนุกเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้มีกิจกรรม activity เราก็เลยคิดว่าถ้ามาเล่นมันก็น่าจะดีได้ให้น้องเคลื่อนย้ายตัวบ้าง เพราะตอนน้องอยู่บ้านนี่ก็เล่นแต่ มือถือเล่นแต่ iPad เรียกก็ไม่ค่อยหัน ก็เลยคิดว่าถ้าลองเปลี่ยนดูและน้องชอบก็น่าจะดีค่ะ
เบื่อเวลาที่อยู่บ้านแล้วเล่นแต่เกม <laughs> เอาจริงๆปัญหาเดียวเลยคือเล่นเกมเยอะมากแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องดูแต่เกมฟังแต่ YouTube ก็เลยเอ่อลองมาให้มาเล่นดูแล้วก็รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็คือเล่นเกมน้อยลงพูดมีสมาธิมากขึ้นน้ำหนักก็ลงด้วย
กลายเป็นว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเด็กจะไม่เอามือถืออีกแล้ว เวลาเหมือนเราเหนื่อยๆเราทำงานปุ๊บเราจะยื่นมือถือให้ลูกบอกเอาไปเล่นฆ่าเวลาลูกก็จะไม่เอาอีกแล้วปกติน้องพีชจะไม่คุยกับคนเลย จะเล่นแต่เกมอย่างเดียว แต่ตอนนี้น้องพีชจะไม่เล่นเกมแล้วจะเริ่มคุยกับคนแล้วก็พูดกับคนมากขึ้น
พอหลังจากเลิกเรียนก็เขาก็อยากจะมาที่สนามเลย โดยที่เขาไม่จับมือถือเลย แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เขาก็รอคอยว่าเมื่อไหร่จะได้มาสนาม หรือว่าเราจะพาไปเล่นที่ไหน ครั้งแรกอ่ะก็กลัวกลัวว่าจะมีอันตรายกับลูก เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่ประเภท extreme นะคะ แต่ว่าพอมาเล่นแล้วก็มันก็ปลอดภัยอะค่ะ
ถ้าเรารู้จักการป้องกันเราซื้ออุปกรณ์ที่ป้องกันแขนข้อศอกเข่าอะไรให้เรียบร้อย มันเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เด็กได้เคลื่อนตัว แล้วก็ทำให้มี energy ในร่างกายมากขึ้น แล้วก็ทำให้เขามีวินัยในการที่จะออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ
แล้วก็เด็กๆก็ชอบ เขาก็ได้มีการออกกำลังกาย ได้พบเจอเพื่อน แล้วก็เรียนรู้การเข้าสังคม แบ่งการแบ่งปันนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองก็ได้มานั่งพูดคุยกัน ครอบครัวก็มีเวลาให้กัน มามาดูแลลูกที่นี่กันนะคะ
แพตตี้ก็อยากเชิญชวนทุกครอบครัวนะคะ ทั้งประเทศเลยไม่ใช่เฉพาะตะกั่วป่าอย่างเดียว มาเล่น surf skate กันค่ะ เพราะมันจะทำให้เราสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ด้วย ปกติเหมือนพ่อไปออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งแม่อีกอย่างหนึ่งลูกอีกอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้คือเราสามารถรวมกันได้เลย เรามาเล่น surf skate กันเถอะค่ะทุกคนมันดีต่อสุขภาพแล้วก็ดีต่อครอบครัวแล้วก็ลูกห่างมือถือค่ะ
มันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ คุณแม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง แล้วก็ทำให้ครอบครัวได้มีกิจกรรมครอบครัวค่ะ เพราะว่าคุณพ่อก็เล่นได้ เด็กๆก็ชอบ แล้วก็คุณแม่ก็รู้สึกว่าทำให้ ตื่นตัว ในการที่จะออกมาออกกำลังกายข้างนอกอีกรอบนะคะ
ได้อยู่กับลูกมากขึ้น มีกิจกรรมร่วมกัน อยากชวนให้น้องๆทุกคนมาเล่นด้วยกัน อายุไม่ใช่อุปสรรคค่ะ ใครๆก็เล่นได้ ถ้าพี่ทำได้ใครก็ทำได้ มาเล่นด้วยกันนะ